สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีรวัฒน์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ และการฟื้นฟูสมรรถภาพ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันเคล็ดลับพิเศษที่จะช่วยให้ผู้สูงวัยกลับมามีชีวิตชีวาและสดใสอีกครั้ง คุณเคยรู้สึกไหม ว่าพอเข้าวัย 60 ขึ้นไป ร่างกายเริ่มไม่เป็นใจ ความจำเสื่อมถอย รู้สึกอ่อนล้าง่าย และมีอาการปวดตามข้อต่างๆ ผมเข้าใจดีว่านี่เป็นความท้าทายที่ผู้สูงวัยหลายท่านต้องเผชิญ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมได้พบกับคุณสมศรีวัย 65 ปี ที่มาพบด้วยอาการเหล่านี้ทั้งหมด เธอบอกว่า หมอคะ ฉันรู้สึกเหมือนร่างกายไม่ใช่ของตัวเองอีกต่อไป ทำอะไรก็ไม่คล่องเหมือนเมื่อก่อน แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจคือ หลังจากใช้3สูตรที่ผมจะแนะนำเพียง2 เดือน เธอกลับมายิ้มได้อีกครั้ง และที่สำคัญคือสามารถทำกิจวัตรประจำวันได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จากประสบการณ์กว่า 20 ปีในการดูแลผู้สูงอายุ ผมค้นพบว่าการฟื้นฟูสุขภาพผู้สูงวัยให้ได้ผลจริง ต้องจัดการ 3 ด้านหลักพร้อมกัน การบำรุงสมอง การลดการอักเสบ และการฟื้นฟูพลังงานในร่างกาย วันนี้ผมจะแบ่งปัน 3 สูตรลับที่ผสมผสานทั้งศาสตร์การแพทย์สมัยใหม่ และภูมิปัญญาดั้งเดิม ที่จะช่วยให้คุณหรือคนที่คุณรักกลับมามีชีวิตที่กระฉับกระเฉงอีกครั้ง สิ่งที่น่าตื่นเต้นคือ สูตรเหล่านี้ไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิด ทุกคนสามารถทำได้ที่บ้านไม่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษ แต่ก่อนที่เราจะเจาะลึกถึงวิทยาศาสตร์และรายละเอียดต่างๆ คอมเมนต์ด้านล่างว่าคุณกำลังรับชมมาจากที่ใดในโลก มาเริ่มกันที่สูตรแรก อาหารฟิตสมอง ที่จะช่วยชะลอความเสื่อม และฟื้นฟูการทำงานของสมอง คุณสมศรีเล่าให้ผมฟังว่า เธอเริ่มสังเกตว่าความจำแย่ลง บางครั้งลืมว่าวางของไว้ที่ไหน หรือนัดหมายสำคัญทำให้วิตกกังวลมาก ผมแนะนำให้เธอรับประทานอาหารที่อุดมด้วยโอเมก้า 3 วิตามิน B12 และสารต้านอนุมูลอิสระ ลองนึกภาพว่าสมองของเราเหมือนเครื่องจักรที่ต้องการน้ำมันหล่อลื่นคุณภาพดี โอเมก้า 3 จากปลาทะเลน้ำลึก เปรียบเสมือนน้ำมันชั้นดีที่ช่วยให้การส่งสัญญาณระหว่างเซลล์สมองทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แหล่งอาหารที่สำคัญได้แก่ ปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาซาดีน ทานวันละ 1-2 มื้อ สลับกับผักใบเขียวเข้ม เช่น ผักโขม คะน้า บรอกโคลี ที่อุดมด้วยวิตามิน B12 และโฟเลต ซึ่งจำเป็นสำหรับการสร้างเซลล์สมองใหม่ ที่สำคัญอย่าลืม ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ โดยเฉพาะบลูเบอร์รี่และสตรอเบอรี่ ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยปกป้องเซลล์สมองจากความเสียหาย ทานเป็นของว่างวันละ1กำมือ สูตรที่ 2 สมุนไพรต้านอักเสบ เป็นการผสมผสานภูมิปัญญาดั้งเดิม ที่ได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้ว ว่าช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขมิ้นชันเป็นสมุนไพรดาวเด่น มีสารเคอร์คูมินที่มีฤทธิ์ต้านการอักเสบสูง ผมแนะนำให้คุณสมศรีดื่มน้ำขมิ้นผสมพริกไทยดำทุกเช้า โดยใช้ขมิ้นสด 1 นิ้ว พริกไทยดำบด 1-4 ช้อนชา ต้มกับน้ำ1แก้ว การผสมพริกไทยดำช่วยเพิ่มการดูดซึมสารเคอร์คูมินได้ถึง 2,000% ขิงก็เป็นอีกหนึ่งสมุนไพรมหัศจรรย์ที่มีสารจินเจอโรลและโชกาออลที่ช่วยลดการอักเสบได้ดีไม่แพ้ยาแก้ปวดทั่วไป แต่ปลอดภัยกว่ามาก ผมแนะนำให้ดื่มชาขิงวันละ 2-3 ถ้วย หรือเคี้ยวขิงสดหลังอาหาร ส่วนบัวบกนั้นนอกจากช่วยลดการอักเสบแล้ว ยังช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงสมองด้วย คุณสมศรีชอบนำใบบัวบกสดมาปั่นกับน้ำผึ้งดื่มเป็นน้ำสมุนไพรเย็นๆวันละแก้ว ที่น่าทึ่งคือหลังจากใช้สมุนไพรเหลานี้อย่างต่อเนื่อง 2 สัปดาห์ คุณสมศรีรู้สึกว่าอาการปวดข้อลดลงอย่างชัดเจน และยังรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าขึ้นด้วย มาถึงสู่สุดท้าย ท่าบริหารคืนพลังงาน ซึ่งเป็นชุดท่าออกกำลังกายที่ผมออกแบบเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุ โดยเน้นการเคลื่อนไหวที่นุ่มนวลแต่ได้ผลดี เริ่มจากท่าต้นไม้โบกสะบัด ยื่นตัวตรง เท้าห่างกันเท่าไหร่ ค่อยๆ ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะพร้อมกับหายใจเข้าลึกๆ จากนั้นโยกตัวไปมาเบาๆ เหมือนต้นไม้ถูกลมพัด ขณะหายใจออกช้าๆ ทำซ้ำ 5-10 ครั้ง ต่อด้วยท่านกกางปีก นั่งบนเก้าอี้หลังตรง กางแขนออกด้านข้างระดับไหล่ หมุนแขนเป็นวงกลมเล็กๆ 10 ครั้ง แล้วเปลี่ยนเป็นวงกลมใหญ่อีก 10 ครั้ง ท่านี้ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดและเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อไหล่ ปิดท้ายด้วยท่าดอกบัวบาน นั่งบนเก้าอี้วางมือบนหน้าขาทั้งสองข้าง หายใจเข้าพร้อมยกไหล่ขึ้น กดไหล่ลงพร้อมหายใจออก ทำซ้ำ 15-20 ครั้ง ท่านี้ช่วยคลายความตึงเครียดและเพิ่มพลังงานให้ร่างกาย ที่สำคัญคือต้องทำอย่างช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป และฟังสัญญาณจากร่างกายของตัวเอง ถ้ารู้สึกเจ็บหรือไม่สบายให้หยุดทันที คุณสมศรีเริ่มจากทำวันละ 5 นาที แล้วค่อยๆเพิ่มเป็น 15-20 นาทีต่อวัน ผมมีผู้ป่วยอีกท่านหนึ่ง คุณประสิทธิ์ อายุ 70 ปี ที่มีอาการคล้ายคุณสมศรีแต่รุนแรงกว่า เขาแทบลุกจากเตียงไม่ได้ เพราะปวดข้อมาก และมีภาวะซึมเศร้าร่วมด้วย หลังจากเริ่มใช้ทั้ง3สูตรนี้ได้1 เดือน เขาสามารถกลับมาเดินในสวน และทำกิจกรรมกับครอบครัวได้อีกครั้ง สิ่งที่น่าสนใจคือ การผสมผสานทั้ง3สูตรนี้เข้าด้วยกัน สร้างผลลัพธ์ที่เหนือความคาดหมาย เพราะแต่ละสูตรทำงานเสริมกัน อาหารฟิตสมองช่วยฟื้นฟูเซลล์ประสาท สมุนไพรช่วยลดการอักเสบ และท่าบริหารช่วยกระตุ้นการไหลเวียนและเพิ่มพลังงาน อย่างไรก็ตาม มีข้อควรระวังสำคัญที่ต้องใส่ใจ โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น ผู้ที่รับประทานยาละโลไอลิมเลือดควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้สมุนไพร โดยเฉพาะขิงและขมิ้น เพราะอาจเสริมฤทธิ์กัน Script Part Separator ผู้ที่มีความดันโลหิตสูง หรือโรคหัวใจ ควรทำท่าบริหารอย่างค่อยเป็นค่อยไป และหยุดทันทีถ้ารู้สึกเวียนศีรษะหรือหายใจไม่สะดวก ผู้ที่มีแผลในกระเพาะอาหาร ควรระวังการใช้ขิงและขมิ้นในปริมาณมาก และที่สำคัญที่สุด สูตรเหล่านี้ไม่ใช่การรักษาทดแทน แต่เป็นวิธีเสริมควบคู่ไปกับการรักษาหลักตามคำแนะนำของแพทย์ เคล็ดลับเพิ่มเติมที่จะช่วยให้ได้ผลดียิ่งขึ้น 1. จัดตารางเวลาที่แน่นอน คุณสงศรีเลือกทำท่าบริหารตอนเช้าหลังตื่นนอน ดื่มน้ำสมุนไพรก่อนอาหารเช้า และรับประทานอาหารบำรุงสมอง มื้อกลางวัน การมีตารางที่ชัดเจนช่วยให้ทำได้สม่ำเสมอ 2. จดบันทึกการเปลี่ยนแปลง บันทึกอาการและความรู้สึกทุกวัน เพื่อติดตามความก้าวหน้า และปรับเปลี่ยนให้เหมาะสม คุณประสิทธิ์ใช้วิธีให้ลูกหลานช่วยถ่ายวิดีโอสั้นๆ ทุกสัปดาห์ทำให้เห็นพัฒนาการชัดเจน 3. ทำกิจกรรมกับคนอื่น ชวนเพื่อนหรือครอบครัวมาทำด้วยกัน นอกจากสนุกแล้วยังช่วยกระตุ้นสมองผ่านการพูดคุยและปฏิสัมพันธ์ 4. ดื่มน้ำให้เพียงพอ อย่างน้อยวันละ 8 แก้ว น้ำช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น และช่วยขับสารพิษ 5. นอนหลับให้เพียงพอ พักผ่อน 7-8 ชั่วโมงต่อคืน ช่วงนี้เป็นเวลาที่ร่างกายซ่อมแซมและฟื้นฟูตัวเอง ผมมักได้รับคำถามว่าจะรู้ได้อย่างไรว่าสูตรเหล่านี้ได้ผล จากประสบการณ์คุณจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเป็นลำดับขั้น สัปดาห์ที่ Script Part Separator สัปดาห์ที่ 1-2 อาการปวดเริ่มทุเลา รู้สึกสดชื่นขึ้นเล็กน้อย สัปดาห์ที่ 3-4 การเคลื่อนไหวคล่องแคล่วขึ้น ความจำในชีวิตประจำวันดีขึ้น สัปดาห์ที่ 5-6 รู้สึกมีพลัง อารมณ์ดีขึ้น ทำกิจกรรมมากขึ้น สัปดาห์ที่ 7-8 สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจน ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ คุณสมศรีเล่าให้ผมฟังว่า สิ่งที่เธอประทับใจที่สุดคือการที่สามารถกลับไปเล่นกับหลานได้อีกครั้ง หมอคะ แค่การที่หนูสามารถนั่งลงเล่นตุ๊กตากับหลานได้โดยไม่ปวดขา มันมีค่ามากกว่าที่จะบรรยายได้ เธอกล่าวพร้อมน้ำตาคลอ ผมยังจำได้ดีถึงคุณมานพอายุ 68 ปี ที่เคยท้อแท้มากกับอาการหลงลืมและสับสน จนลูกๆกังวลว่าอาจเป็นอัลไซเมอร์ แต่หลังจากทำตามสูตรอาหารฟิตสมองอย่างเคร่งครัด ผสานกับการออกกำลังกายและสมุนไพร เพียง 3 เดือน เขาสามารถกลับไปสอนหลานทำการบ้านได้อีกครั้ง คุณวิภา อายุ 75 ปี เป็นอีกกรณีที่น่าสนใจ เธอมีปัญหาข้อเข่าเสื่อมรุนแรง แพทย์แนะนำให้ผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า แต่เธอกลัวการผ่าตัดมากหลังจากใช้สูตรสมุนไพรต้านอักเสบ ร่วมกับท่าบริหารที่ปรับให้เหมาะกับสภาพร่างกายของเธอ อาการปวดดีขึ้นมาก จนสามารถเลื่อนการผ่าตัดออกไปได้ ทั้ง3กรณีนี้แสดงให้เห็นว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นดูแลสุขภาพ แม้จะมีอายุมากแล้วก็ตาม ร่างกายของเรามีความสามารถในการฟื้นฟูที่น่าทึ่ง หากเราให้สิ่งที่มันต้องการอย่างถูกต้อง เพื่อนย้อนกัดทิศสมองด้านนั้น ซึ่งสารัฐถึงความรักคงถึงคนที่มากมาย ที่จะพัฒนาตอนนี้ กับอ่านแล้วก็ปรับให้เข้าให้อย่างนั้น เหมือนสิ่งที่ฝืยรออย่างว่า หมอคะ คือการผล เปรียบเทียบ มันมีความฝันแสงไฟอย่างที่เป็นแชมเปญตอนแรกหนูก็ไม่เชื่อหรอกว่าวิธีง่ายๆ พวกนี้จะช่วยได้ แต่พอลองทำจริงๆ มันเปลี่ยนชีวิตหนูไปเลย และก่อนจบวิดีโอนี้ ผมอยากฝากข้อคิดสำคัญไว้ว่า การมีอายุมากขึ้น ไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมรับความเจ็บป่วย หรือความเสื่อมถอยแบบจำนน เรามีทางเลือก มีวิธีการที่จะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ มีความสุข และมีพลังที่จะทำสิ่งที่รักต่อไป ในวิดีโอหน้า เราจะมาพูดถึงเทคนิคพิเศษในการนอนหลับให้มีคุณภาพสำหรับผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกุญแจสำคัญของการมีสุขภาพที่ดี อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ และแบ่งปันวิดีโอนี้ให้กับคนที่คุณรัก ผมนายแพทย์ธีรวัตรขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ มาสรีดื่มน้ำขมิ้นผสมพริกไทยดำทุกเช้า โดยใช้ขมิ้นสด 1 นิ้ว พริกไทยดำบด 1-4 ช้อนชา ต้มกับน้ำ1แก้ว การผสมพริกไทยดำช่วยเพิ่มการดูดซึมสารเคอร์คูมินได้ถึง 2,000% ขิงก็เป็นอีกหนึ่งสมุนไพรมหัศจรรย์ที่มีสารจินเจอรอลส์และโชกออลส์ที่ช่วยลดการอักเสบได้ดีไม่แพ้ยาแก้ปวดทั่วไป แต่ปลอดภัยกว่ามาก ผมแนะนำให้ดื่มชาขิงวันละ 2-3 ถ้วย หรือเคี้ยวขิงสดหลังอาหาร ส่วนบัวบกนั้น นอกจากช่วยลดการอักเสบแล้ว ยังช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงสมองด้วย คุณสมศรีชอบนำใบบัวบกสดมาปั่นกับน้ำผึ้งดื่มเป็นน้ำสมุนไพรเย็นๆ วันละแก้ว ที่น่าทึ่งคือ หลังจากใช้สมุนไพรเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง 2 สัปดาห์ คุณสมศรีรู้สึกว่าอาการปวดข้อลดลงอย่างชัดเจน และยังรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าขึ้นด้วย มาถึงสูตรสุดท้าย ท่าบริหารคืนพลังงาน ซึ่งเป็นชุดท่าออกกำลังกายที่ผมออกแบบเฉพาะสำหรับผู้สูงอายุ โดยเน้นการเคลื่อนไหวที่นุ่มนวลแต่ได้ผลดี เริ่มจากท่าต้นไม้โบกสะบัด ยืนตัวตรง เท้าห่างกันเท่าไหร่ ค่อยๆยกแขนขึ้นเหนือศีรษะพร้อมกับหายใจเข้าลึกๆ จากนั้นโยกตัวไปมาเบาๆ เหมือนต้นไม้ถูกลมพัด ขณะหายใจออกช้าๆ ทำซ้ำ 5-10 ครั้ง ต่อด้วยท่านกกางปีก นั่งบนเก้าอี้ หลังตรง กางแขนออกด้านข้างระดับไหล่ หมุนแขนเป็นวงกลมเล็กๆ 10 ครั้ง แล้วเบรก IPT Part Separator Part Separator ไว้เปลี่ยนเป็นวงกลมใหญ่ 10 ครั้ง ท่านี้ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือด ปิดท้ายด้วยท่าดอกบัวบาน นั่งบนเก้าอี้วางมือบนหน้าขาทั้งสองข้าง หายใจเข้าพร้อมยกไหล่ขึ้น กดไหล่ลงพร้อมหายใจออก ทำซ้ำ 15-20 ครั้ง ท่านี้ช่วยคลายความตึงเครียดและเพิ่มพลังงานให้ร่างกาย ที่สำคัญคือ ต้องทำอย่างช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไป และฟังสัญญาณจากร่างกายของตัวเอง ถ้ารู้สึกเจ็บหรือไม่สบายให้หยุดทันที คุณสมศรีเริ่มจากทำวันละ 5 นาที แล้วค่อยๆ เพิ่มเป็น 15-20 นาทีต่อวัน ผมมีผู้ป่วยอีกท่านหนึ่ง คุณประสิทธิ์ อายุ 70 ปี ที่มีอาการคล้ายคุณสมศรีแต่รุนแรงกว่า เขาแทบลุกจากเตียงไม่ได้เพราะปวดข้อมาก และมีภาวะซึมเศร้าร่วมด้วย หลังจากเริ่มใช้ทั้ง 3 สูตรนี้ได้1 เดือน เขาสามารถกลับมาเดินในสวนและทำกิจกรรมกับครอบครัวได้อีกครั้ง สิ่งที่น่าสนใจคือ การผสมผสานทั้ง 3 สูตรนี้เข้าด้วยกัน สร้างผลลัพธ์ที่เหนือความคาดหมาย เพราะแต่ละสูตรทำงานเสริมกัน อาหารฟิตสมอง ช่วยฟื้นฟูเซลล์ประสาท สมุนไพรช่วยลดการอักเสบ และท่าบริหารช่วยกระตุ้นการไหลเวียนและเพิ่มพลังงาน อย่างไรก็ตาม มีข้อควรระวังสำคัญที่ต้องใส่ใจ โดยเฉพาะสำหรับผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่น ผู้ที่รับประทานยาละลายลิ่มเลือด ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้สมุนไพร โดยเฉพาะขิงและขมิ้น เพราะอาจเสริมฤทธิ์กัน Ending และอีกมันภัย ผู้ที่มีความดันโลหิตสูงหรือโรคหัวใจ ควรทำท่าบริหารอย่างค่อยเป็นค่อยไป และหยุดทันทีถ้ารู้สึกเวียนศีรษะหรือหายใจไม่สะดวก ผู้ที่มีแผลในกระเพาะอาหารควรระวังการใช้ขิงและขมิ้นในปริมาณมาก และที่สำคัญที่สุด สูตรเหล่านี้ไม่ใช่การรักษาทดแทน แต่เป็นวิธีเสริมควบคู่ไปกับการรักษาหลักตามคำแนะนำของแพทย์ เคล็ดลับเพิ่มเติมที่จะช่วยให้ได้ผลดียิ่งขึ้น 1. จัดตารางเวลาที่แน่นอน คุณสมศรีเลือกทำท่าบริหารตอนเช้าหลังตื่นนอน ดื่มน้ำสมุนไพรก่อนอาหารเช้า และรับประทานอาหารบำรุงสมองมื้อกลางวัน การมีตารางที่ชัดเจนช่วยให้ทำได้สม่ำเสมอ Script Part Separator 2. จดบันทึกการเปลี่ยนแปลง บันทึกอาการและความรู้สึกทุกวัน เพื่อติดตามความก้าวหน้าและปรับเปลี่ยนให้เหมาะสม คุณประสิทธิ์ใช้วิธีให้ลูกหลานช่วยถ่ายวิดีโอสั้นๆ ทุกสัปดาห์ทำให้เห็นพัฒนาการชัดเจน 3. กิจกรรมกับคนอื่น ชวนเพื่อนหรือครอบครัวมาทำด้วยกัน นอกจากสนุกแล้วยังช่วยกระตุ้นสมองผ่านการพูดคุยและปฏิสัมพันธ์ 4. ดื่มน้ำให้เพียงพอ อย่างน้อยวันละ 8 แก้ว น้ำช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดีขึ้น และช่วยขับสารพิษ 5. นอนหลับให้เพียงพอ พักผ่อน 7-8 ชั่วโมงต่อคืน ช่วงนี้เป็นเวลาที่ร่างกายซ่อมแซมและฟื้นฟูตัวเอง ผมมักได้รับคำถามว่าจะรู้ได้อย่างไรว่าสูตรเหล่านี้ได้ผล จากประสบการณ์ คุณจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเป็นลำดับขั้น สัปดาห์ที่ 1-2 อาการปวดเริ่มทุเลา รู้สึกสดชื่นขึ้นเล็กน้อย สัปดาห์ที่ 3-4 การเคลื่อนไหวคล่องแคล่วขึ้น ความจำในชีวิตประจำวันดีขึ้น สัปดาห์ที่ 5-6 รู้สึกมีพลัง อารมณ์ดีขึ้น เริ่มอยากทำกิจกรรมมากขึ้น สัปดาห์ที่ 7-8 สังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงชัดเจน ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ คุณสมศรีเล่าให้ผมฟังว่า สิ่งที่เธอประทับใจที่สุดคือการที่สามารถกลับไปเล่นกับหลานได้อีกครั้ง หมอคะ แค่การที่หนูสามารถนั่งลงเล่นตุ๊กตากับหลานได้โดยไม่ปวดขา มันมีค่ามากกว่าที่จะบรรยายได้ เธอกล่าวพร้อมน้ำตาคลอ ผมยังจำได้ดีถึงคุณมานพอายุผมนายแพทย์ธีรวัตรขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบ และอย่าลืมแชร์วิดีโอนี้ให้กับผู้สูงอายุที่คุณรัก เพื่อให้พวกเขาได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สวัสดีครับ แสดงข้อความติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แอดช่องทางการติดต่อ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อรับชมเนื้อหาดีๆ แบบนี้ต่อไป จบวิดีโอ ผมนายแพทย์ธีรวัตรขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ จบวิดีโอ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ ผมนายแพทย์ธีรวัตรขอลาไปก่อน